การเปลี่ยนอวิชชา8ให้เป็นวิชชา8วิชชา3ด้วยการเจริญวิปัสสนา กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าอวิชชาสังโยชน์เป็นสาเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง และยังเป็นต้นสายของปฏิจจสมุปบาท ให้เกิดทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ต่างๆตามมาอีกด้วย เหตุแห่งทุกข์ต่างๆ เช่น อวิชชา ตัณหา กรรม อุปทาน ผัสสะ ล้วนมีต้นเหตุมาจากรากเหง้าคือ โมหะ หรืออวิชชานั่นเอง อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้อยู่8อย่าง ได้แก่ 1. ไม่รู้จักอดีต 2. ไม่รู้จักอนาคต 3. ไม่รู้จักอดีต อนาคต และปัจจุบัน ทั้งสามอย่างนี้เรียกว่าไม่รู้จักกรรมและผลของกรรม 4. ไม่รู้จักทุกข์ 5. ไม่รู้จักสมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ 6. ไม่รู้จักนิโรธ หรือความดับแล้วซึ่งเหตุแห่งทุกข์ 7. ไม่รู้จักอริยมรรค หรือหนทางแห่งการดับเหตุแห่งทุกข์ ทั้งสี่อย่างนี้เรียกว่าไม่รู้จักอริยสัจสี่ 8. ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาท ที่มีอวิชชาเป็นต้นสายนั่นเอง เมื่อเจริญวิปัสสนาจนสามารถรู้แจ้งเห็นจริง คือดับอวิชชาลง จนเกิดเป็นวิชชาได้ วิชชา8คือความรู้ ญาณรู้8อย่าง ได้แก่ 1. วิปัสสนาญาณ9 2. มโนมลิยิทธิญาณ คือเนรมิตกายได้ตามต้องการ 3. แสดงฤทธิ์ได้ 4. หูทิพย์ 5. ดักทายใจผู้อื่นได้ 6. ระลึกชาติได้ 7. เห็นการเกิดดับของสัตว์เป็นไปตามอำนาจแห่งกรรม 8. ทำลายอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป ถ้าเฉพาะสามอย่างสุดท้ายเรียกว่าวิชชาสาม ข้อ3ถึงข้อ8รวมเรียกว่าอภิญญา6ข้อ6ข้อ7คือการระลึกชาติได้ กับการเห็นการเกิดดับของสัตว์เป็นไปตามอำนาจแห่งกรรม คือการละอวิชชา3ข้อแรกลงได้ ข้อ8การทำลายอาสวะกิเลสให้สิ้นไป คือละอวิชชาอีก5ข้อที่เหลือลงได้ คือเห็นไตรลักษณ์ ของวิปัสสนาภูมิทั้ง6ได้ ได้แก่ขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22อริยสัจ4และปฏิจจสมุปบาท12